ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวสุดตื่นเต้นของปืนพกใหม่ล่าสุด FNX สี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในปืนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปีจากค่าย FN Herstal แบรนด์ระดับโลกที่ขึ้นชื่อเรื่องการผลิตอาวุธปืนที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมและแน่นอนว่า FNX สี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังรุ่นนี้นำเอาทุกจุดเด่นที่แฟนแฟนชื่นชอบจากรุ่นก่อนมาปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เพิ่มความโดดเด่นและความสามารถที่ตอบโจทย์ตลาดในปัจจุบันได้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นนักสะสมคนรักปืนหรือกำลังมองหาปืนพกที่เชื่อถือได้รีวิวนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมทั้งหมดว่าทำไม FNX สี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้ เริ่มจากภายนอก FNX สี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของงานดีไซน์เชิงยุทธวิธีที่ผสมผสานกับความสวยงามและความสบายในการใช้งาน FN ยังคงรักษาขนาดโครงปืนเต็มรูปแบบที่ให้ความรู้สึกทรงพลังแต่มีการปรับปรุงรายละเอียดเพื่อให้การควบคุมและการจับถนัดมือมากยิ่งขึ้น โครงปืนทำจากโพลิเมอร์ที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบา ให้ความทนทานพร้อมความสบายขณะถือ พื้นผิวด้ามจับถูกออกแบบให้มีลายยึดเกาะแน่นไม่ลื่นแม้ในสภาพเปียกหรือใส่ถุงมือ และยังสามารถเปลี่ยนแผ่นหลังด้ามจับได้ตามขนาดมือของผู้ใช้ ส่วนสไลด์ทำจากเหล็กกล้าไร้สนิมพร้อมผิวเคลือบด้านสีดำหรือ เอฟ ดี อี Flat Dark Earth ที่ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนและการกัดกร่อนได้ดี ร่องเซาะบนสไลด์ลึกและใช้งานได้จริง ทำให้ดึงหรือขึ้นลำได้ง่ายนอกจากนี้ศูนย์เล็งเหล็กได้รับการปรับให้สูงขึ้นและรองรับการติดท่อเก็บเสียง อีกทั้งยังมีระบบติดตั้งออปติกที่สามารถใช้ร่วมกับกล้องเล็งแบบ Red Dot ได้หลากหลายรุ่นโดยไม่ต้องดัดแปลงเพิ่มเติม ในด้านของประสิทธิภาพการยิง FNX สี่สิบห้า ไม่ทำให้ผิดหวังเลยปืนกระบอกนี้ใช้กระสุนขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ACP ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องพลังทำลายสูง แต่ FN ได้ปรับปรุงระบบควบคุมแรงถอยกลับให้มีความนุ่มนวลและควบคุมได้ง่ายขึ้น ปืนรุ่นนี้ทำงานในระบบ Double Action Single Action ซึ่งให้ทั้งความปลอดภัยและความรวดเร็วในการยิงตัวไกปืนมีจังหวะดึงที่คมชัดและรีเซ็ตสั้นแบบสัมผัสได้ความจุแมกกาซีน สิบห้า นัดถือว่ามากสำหรับปืนขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ACP ซึ่งเหนือกว่าหลายรุ่นในระดับเดียวกัน ในการทดสอบปืนทำงานได้ราบรื่นกับกระสุนหลากหลายประเภทโดยไม่มีการติดขัด แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำและความเชื่อถือได้ที่ยอดเยี่ยม ระบบสปริงและลำกล้องที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้การยิงนิ่งและกลุ่มกระสุนแน่นยิ่งขึ้นเหมาะทั้งสำหรับงานยุทธวิธีและการฝึกซ้อมยิงทั่วไป อีกทั้งปืนรุ่นนี้ยังมีปุ่มควบคุมแบบสองข้างทั้ง slide stop Safe และ magazine release ทำให้ใช้งานได้สะดวกทั้งมือซ้ายและมือขวา ซึ่งเป็นรายละเอียดเล็กๆที่ FN ใส่ใจมาก จุดขายเฉพาะตัวของ FNX สี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือสิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นไม่เหมือนใคร หนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือระบบติดตั้งกล้องเล็งแบบออปติกที่สามารถรองรับกล้องยอดนิยมหลายรุ่นโดยไม่ต้องดัดแปลงเพิ่มเติม ลำกล้องแบบมีเกลียวเป็นมาตรฐาน ทำให้สามารถติดท่อเก็บเสียงหรือ compensator ได้ทันที ดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากอาวุธทหารไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ แต่ยังออกแบบมาให้ทนทานต่อสภาวะการใช้งานหนักทั้งในสนามรบและการพกพาในชีวิตประจำวัน ระบบ safe และ decocker ที่ติดอยู่กับเฟรมให้ความมั่นใจและความปลอดภัยสูงสุด เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบพกในโหมด พร้อมยิง ชื่อเสียงของ FN เรื่องคุณภาพยังคงชัดเจนในทุกรายละเอียด ตั้งแต่สไลด์ที่กลึงอย่างแม่นยำไปจนถึงแมกกาซีนที่แข็งแรงทนทาน ปืนกระบอกนี้ให้ความรู้สึกมั่นใจเหมือนอาวุธที่ถูกสร้างมาเพื่อใช้งานตลอดชีวิตโดยไม่ลดทอนความน่าเชื่อถือ สำหรับราคา FNX สี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า จัดอยู่ในระดับพรีเมียมโดยมีราคาจำหน่ายอยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและสีแม้จะไม่ใช่ตัวเลือกที่ประหยัดที่สุด แต่ราคานี้ถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ วัสดุและประสิทธิภาพที่ได้รับเมื่อเปรียบเทียบกับปืนขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า รุ่นอื่นๆ FNX สี่สิบห้า ให้ทั้งความจุความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับแต่งที่มากกว่า เหมาะสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือ ความทนทานและวิศวกรรมระดับสูงถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว โดยสรุปแล้ว FNX สี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือวิวัฒนาการที่สมบูรณ์แบบของดีไซน์ที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว มันผสานพลังความแม่นยำและเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าด้วยกัน เพื่อมอบหนึ่งในปืนพกขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ที่ดีที่สุดในตลาดปัจจุบันโครงสร้างที่แข็งแกร่ง การทำงานที่ไร้ที่ติและฟีเจอร์ที่เน้นผู้ใช้ทำให้มันเหมาะสำหรับทั้งมืออาชีพ นักสะสมและผู้ที่ต้องการป้องกันตัวในบ้าน แม้ว่าราคาจะอยู่ในระดับสูงแต่คุณภาพและความมั่นใจที่ได้กลับมานั้นคุ้มค่าทุกบาทแน่นอน ดังนั้นหากคุณกำลังมองหาปืนพกที่พร้อมใช้งานกับออปติก มีพลังสูงและเต็มไปด้วยงานฝีมือระดับยุทธวิธี FNX สี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือรุ่นที่คุณไม่ควรมองข้ามขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวดีวิวดีแบบนี้อีกในอนาคต